การจัดการความเครียดด้วยเทคนิคการหายใจและสมาธิ เป็นกระบวนการที่ต้องเริ่มจากความเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง เพราะความเครียดไม่ได้เกิดขึ้นจากสิ่งภายนอกเสมอไป แต่อยู่ที่วิธีที่เราตอบสนองต่อสิ่งนั้น กระบวนการนี้จึงเริ่มจากสิ่งที่อยู่ภายในใจ นั่นคือความรู้สึกไม่สบาย วุ่นวาย สับสน ซึ่งเป็นจุดตั้งต้นของความเครียด เมื่อเรารู้สึกถึงมัน เราจะเริ่มมีความคิดว่า อยากหาทางออก อยากผ่อนคลาย อยากกลับมาควบคุมตัวเองให้ได้ ตรงนี้คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด เพราะเป็นจุดเริ่มของการตัดสินใจ เมื่อเราเลือกที่จะไม่ปล่อยให้ความเครียดพาเราไป แต่เลือกที่จะหยุด หายใจ และฝึกสติ เราได้ก้าวสู่ถนนสายใหม่ที่ชื่อว่าการเยียวยาตัวเองจากภายใน ขั้นแรกคือการเริ่มต้นด้วยการหายใจ การหายใจอย่างมีสติเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์แรกที่เราหย่อนลงดิน มันดูเล็กและเรียบง่าย แค่หายใจเข้าออกลึกๆ อย่างช้าๆ แต่แท้จริงแล้วมันคือรากฐานของการเปลี่ยนแปลง เมื่อเราหายใจลึก ระบบประสาทพาราซิมพาเทติกจะเริ่มทำงาน ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย อัตราการเต้นของหัวใจลดลง ความคิดฟุ้งซ่านลดลง แล้วเราจะเริ่มมีพื้นที่ให้ตัวเอง กลับมารับรู้ความรู้สึกของปัจจุบัน อุปสรรคของขั้นตอนนี้คือความใจร้อนและความไม่เชื่อ หลายคนรู้สึกว่าแค่หายใจจะช่วยอะไรได้ แต่หากลองทำซ้ำทุกวัน วันละ 3-5 นาทีต่อครั้ง เพียงไม่กี่วันจะเริ่มเห็นว่าจิตใจเริ่มนิ่งขึ้น สมองเบาขึ้น การฝึกหายใจจึงเป็นอินพุตแรกที่เปิดทางให้เข้าสู่กระบวนการฝึกสมาธิ เมื่อหายใจจนเริ่มนิ่ง เราจะเข้าสู่กระบวนการฝึกสมาธิอย่างจริงจัง ซึ่งเปรียบเสมือนการรดน้ำและดูแลเมล็ดพันธุ์ให้เติบโต การฝึกสมาธิไม่ใช่การหยุดคิด แต่คือการรู้เท่าทันความคิด แล้วกลับมารับรู้ลมหายใจ หรือสิ่งที่เรากำหนดไว้ เช่น เสียงระฆัง จุดนั่ง หรือคำบริกรรม การฝึกนี้ในช่วงแรกจะพบกับความฟุ้งซ่านเป็นเรื่องธรรมดา เป็นอุปสรรคที่ทุกคนเจอ และมักทำให้หลายคนถอดใจ แต่ถ้าเรารู้เท่าทันมัน และไม่ตัดสินตัวเอง การฟุ้งซ่านก็จะกลายเป็นครู มันจะค่อยๆเบาบางลง และเปลี่ยนเป็นความนิ่ง ความสงบ และความชัดเจน การฝึกสมาธิในแต่ละวันเปรียบเหมือนการสร้างรากให้ต้นไม้มั่นคง ยิ่งรากลึกเท่าไหร่ เวลามีลมพัดแรงอย่างความเครียดเข้ามา ต้นไม้ก็ไม่ล้มง่าย ต่อจากนั้นเมื่อการฝึกเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เราจะเริ่มเข้าสู่ช่วงของการปรับตัว ช่วงนี้คือช่วงที่เรานำสิ่งที่ฝึกมาใช้กับชีวิตจริง เช่น การเจอสถานการณ์เครียด การถูกตำหนิ การผิดหวัง การสอบตก หรือความขัดแย้งกับคนรอบข้าง หากเป็นเมื่อก่อนเราอาจตอบสนองด้วยอารมณ์ แต่ตอนนี้เราจะหยุด หายใจ กลับมาสู่ปัจจุบัน และตัดสินใจด้วยความนิ่ง กระบวนการนี้เหมือนการเริ่มเห็นต้นไม้แตกยอด เราเริ่มใช้เครื่องมือของเราได้จริงในชีวิต ความรู้จากการฝึกไม่ได้อยู่แค่ในช่วงที่เรานั่งสมาธิเท่านั้น แต่เริ่มขยายออกไปยังการใช้ชีวิตประจำวัน และตรงนี้เองที่เราจะเห็นพัฒนาการของตัวเอง เราจะเห็นว่าความเครียดไม่ได้หายไป แต่มันไม่มีอำนาจเหนือเราอีกต่อไป เมื่อผ่านช่วงปรับตัว เราจะเริ่มพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ความสงบจะไม่ใช่สิ่งที่ต้องพยายามอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นสภาพพื้นฐานของจิตใจที่มั่นคง เราสามารถกลับมาสู่ศูนย์กลางของตัวเองได้เร็วขึ้น แม้จะเจอเหตุการณ์ที่หนักกว่าเดิม ความคิดชัดเจนขึ้น การตัดสินใจดีขึ้น เราเริ่มมีพื้นที่ในใจให้ตัวเองและคนอื่นมากขึ้น เราเห็นใจตัวเอง เข้าใจคนรอบข้าง และเริ่มส่งพลังบวกให้กับคนอื่นโดยไม่ฝืน กระบวนการนี้เหมือนต้นไม้ที่เติบโต แตกใบ ออกดอก และให้ร่มเงา ซึ่งทั้งหมดเกิดจากการเริ่มลงมือฝึกหายใจ และสมาธิอย่างสม่ำเสมอในแต่ละวัน เป้าหมายสุดท้ายคือการสำเร็จในความสงบภายใน ไม่ใช่เพราะไม่มีเรื่องเครียดในชีวิตอีกต่อไป แต่เพราะเราสามารถอยู่กับมันได้โดยไม่ทุกข์ นี่คือระยะ output ที่เกิดจาก input เล็กๆ ซ้ำๆทุกวัน เป็นผลจากการลงมือฝึก รักษาวินัย และเปิดใจเรียนรู้ตลอดทาง เปรียบเหมือนนักเรียนที่สอบตกในครั้งแรก แต่ไม่ยอมแพ้ กลับมาฝึกใหม่ และในที่สุดก็สามารถสอบผ่านได้อย่างมั่นใจ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจึงไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่เกิดจากการเดินทางของใจที่ค่อยๆสะสมพลัง ผ่านการหายใจและสมาธิอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของการเดินทางเพื่อจัดการความเครียด ด้วยการหายใจและสมาธิ จากความไม่รู้สู่การรู้ และจากความรู้สู่การลงมือฝึก เป็นเส้นทางที่เริ่มจากความตั้งใจเล็กๆ ซ้ำๆทุกวัน เปรียบเหมือนการปลูกต้นไม้ที่ต้องใช้เวลาและการดูแลอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเรารู้จักใจตัวเอง เข้าใจความคิดตัวเอง เราจะรู้วิธีเปลี่ยนจากความวุ่นวายสู่ความนิ่งได้อย่างแท้จริง ความสำเร็จของการจัดการความเครียด ไม่ใช่แค่การไม่มีปัญหาอีกต่อไป แต่คือการอยู่กับปัญหาได้ โดยไม่หลงไปกับมัน และกลับมารับมือได้อย่างมีสติทุกครั้งที่ต้องเผชิญ การฝึกสมาธิเบื้องต้นสำหรับคนเริ่มต้น ไม่ได้ต้องการพื้นฐานหรือความรู้มากก่อน แต่ต้องการเพียงใจที่เปิดรับและพร้อมจะลอง นี่คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของทุกคน การฝึกสมาธิไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องเฉพาะของนักบวชหรือคนที่มีเวลาว่างมาก แต่เป็นทักษะที่มนุษย์ทุกคนสามารถเรียนรู้และฝึกฝนได้ เพื่อจัดการกับความวุ่นวายของจิตใจในโลกยุคปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงเริ่มจากข้างใน จากความรู้สึกว่าใจไม่สงบ มีความฟุ้งซ่าน หรือความเครียดที่เริ่มท่วมท้นขึ้นเรื่อยๆ เมื่อนั้นคนเราจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมจิตใจถึงไม่นิ่ง ทำไมถึงรู้สึกเหนื่อย แม้ไม่ได้ออกแรง นี่คือช่วงระยะไม่รู้ที่เราเพิ่งเริ่มรู้ตัวว่า อาจมีวิธีบางอย่างที่ช่วยให้เราสงบลงได้ และเราก็เริ่มค้นหา กระบวนการฝึกสมาธิสามารถเปรียบเหมือนการเดินทาง เริ่มจากการตัดสินใจว่าจะออกเดินทาง โดยไม่รู้จะไปถึงเมื่อไหร่ แต่รู้ว่าอยากไป ช่วงแรกคือการจัดพื้นที่เล็กๆ ให้ตัวเอง อาจเป็นห้องที่เงียบ หรือมุมสงบในบ้าน นั่งลงในท่าที่รู้สึกสบาย ไม่ต้องบังคับตัวเองให้นั่งขัดสมาธิถ้าไม่ถนัดสำคัญคือรู้สึกมั่นคง ผ่อนคลาย แล้วเริ่มสังเกตลมหายใจเข้าออก ลมหายใจคือสะพานที่เชื่อมระหว่างร่างกายและจิตใจ เป็นอินพุตที่เรียบง่าย แต่ทนพลังมาก หลายคนในช่วงเริ่มต้นอาจรู้สึกว่ามีแต่ความคิดฟุ้งซ่านเต็มไปหมด คิดเรื่องอดีต เรื่องอนาคต หรือแม้กระทั่งเรื่องไร้สาระที่ไม่เกี่ยวกับสิ่งตรงหน้า นั่นเป็นอุปสรรคที่เกิดขึ้นในช่วงฝึกฝน และเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดกับทุกคน สิ่งสำคัญคือไม่ต้องพยายามไล่ความคิด ไม่ต้องโกรธตัวเองเมื่อหลุดไปคิด แค่รู้ตัวและกลับมาสังเกตลมหายใจใหม่ ช่วงนี้เองคือจุดเริ่มของการฝึกฝนอย่างแท้จริง ซึ่งต้องอาศัยความอดทนและการทำซ้ำ ยิ่งฝึกมากเท่าไหร่ สมองจะเริ่มเรียนรู้และปรับตัว ความฟุ้งซ่านจะลดลงทีละน้อย เราจะเริ่มเห็นว่าจิตใจสามารถกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ง่ายขึ้น แม้เพียงวันละ 5 นาที หากทำสม่ำเสมอ ผลลัพธ์จะเริ่มปรากฏเหมือนเมล็ดที่เริ่มงอกเป็นต้นกล้า ขณะเดียวกัน บางวันอาจรู้สึกดีมาก สมาธินิ่งมาก แต่วันถัดมากลับฟุ้งซ่านมากขึ้น นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญ คือช่วงปรับตัวที่ต้องเข้าใจว่า การฝึกสมาธิไม่ใช่กราฟที่พุ่งขึ้นตลอด แต่เป็นคลื่นที่มีขึ้นลง สิ่งสำคัญคือไม่ถอดใจ ไม่เปรียบเทียบ และยอมรับสภาพจิตใจของตนเองในแต่ละวัน เมื่อฝึกจนถึงระดับที่สามารถอยู่กับลมหายใจได้หลายนาที โดยไม่ฟุ้งซ่านมาก เราจะเข้าสู่ช่วงของการพัฒนา คือเริ่มใช้สติจากการฝึกสมาธิไปกับชีวิตจริง เช่น การเผชิญหน้ากับเรื่องเครียด การโกรธ การกลัว หรือความผิดหวังต่างๆ เมื่อใจเริ่มรู้ตัวเร็วขึ้น เราจะสามารถหยุดความคิดลบได้ทัน ก่อนมันจะครอบงำและพาเราไปในทางลบ ยิ่งฝึกมาก เราจะยิ่งเข้าใจว่า ความคิดไม่ใช่เรา ความรู้สึกไม่ใช่เรา เราแค่เฝ้าดูมัน และปล่อยมันผ่านไปได้ กระบวนการนี้เหมือนต้นไม้ที่เริ่มมีรากลึก ลำต้นแข็งแรง และเริ่มทนต่อพายุลมแรงได้ โดยไม่หักหรือล้ม การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมีลำดับชัดเจน ก่อนเริ่มฝึก เราอาจเป็นคนที่หงุดหงิดง่าย เครียดง่าย นอนไม่หลับ หรือคิดมากโดยไม่รู้ตัว ระหว่างฝึกเราอาจยังมีอาการเหล่านั้นอยู่ แต่เริ่มรู้ตัวเร็วขึ้น และหลังจากฝึกอย่างต่อเนื่อง เราจะเริ่มเห็นว่าเราเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน แต่เพราะมุมมองและใจของเรามั่นคงขึ้น เราเริ่มยิ้มกับเรื่องเดิมที่เคยทำให้เครียด เริ่มให้อภัยตัวเองและผู้อื่นง่ายขึ้น เริ่มปล่อยวางในเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ การฝึกสมาธิจึงไม่ใช่แค่การนั่งหลับตา แต่คือการฝึกใจให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันในทุกขณะ ในระหว่างทาง บางคนอาจพบว่าตัวเองหยุดฝึกไปเป็นช่วงๆ เหมือนนักเรียนที่สอบตกแล้วเสียกำลังใจ แต่หากกลับมานั่งใหม่ ฝึกใหม่ แม้จะต้องเริ่มต้นจากศูนย์อีกครั้ง ก็ไม่มีอะไรสูญเปล่า เพราะสมาธิไม่ใช่ทักษะที่หายไป แต่เป็นสิ่งที่กลับมาได้เสมอ ถ้ามีความตั้งใจ การฝึกสมาธิจึงเป็นการฝึกใจให้เข้มแข็ง ทั้งในยามสงบ และในยามที่ชีวิตไม่แน่นอน เหมือนคนที่เรียนรู้การว่ายน้ำต้องเริ่มจากการลอยตัวก่อน แล้วจึงค่อยๆว่ายจนคล่อง ถึงวันหนึ่ง แม้ตกลงไปในน้ำลึก ก็ยังมีสติเพียงพอที่จะกลับมาลอยตัวใหม่ได้อีกครั้ง ทุดท้ายการฝึกสมาธิให้สำเร็จ ไม่ใช่แค่การทำได้นานหรือทำเก่ง แต่คือการทำได้สม่ำเสมอในทุกวันเล็กๆ ที่ดูเหมือนธรรมดา เพราะพลังของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงอยู่ที่ความต่อเนื่องมากกว่าความเร็ว ทุกการนั่งสมาธิคือการเพาะเมล็ด ทุกครั้งที่ฟุ้งซ่านแล้วกลับมาคือการรดน้ำ ทุกวันที่ฝึกแม้สั้นๆ คือการดูแลต้นกล้าให้เติบโต และวันหนึ่งจะเห็นผลชัดเจน ว่าชีวิตภายในเราสงบ มั่นคง และมีพลังในการรับมือกับโลกภายนอกได้มากขึ้นอย่างแท้จริง เมื่อมองย้อนกลับ เราจะเห็นว่าความสงบไม่ใช่สิ่งที่เราวิ่งตามหา แต่เป็นสิ่งที่เราสร้างจากข้างใน ด้วยการหายใจครั้งแล้วครั้งเล่า การรู้ตัวครั้งแล้วครั้งเล่า จนใจค่อยๆ เปลี่ยนจากสับสน เป็นชัดเจน จากเหนื่อยล้าเป็นเบาสบาย และจากสั่นไหวเป็นมั่นคง ความเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่มาจากการลงมือฝึกในแต่ละวัน ด้วยความตั้งใจเล็กๆ ที่ทำซ้ำจนกลายเป็นพลังใหญ่ในชีวิตเราเอง ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ และอยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ